ใส่มันทางพุ่น
เฮาไปใส่มันสวนเฮาอยู่พุ่น
อืม
มันเดือนสิบเอ็ดแม่นบ่ล่ะ
อืม
ซุมยายเพิ่นอยู่หน้าพี่ซุมพ่ออีแม่
อืม อืม
ควายตัวหนึงผัด ป่วย
อืม
เลยเกี่ยวหญ้ามาให้กินซุ่มซุ่มอยู่หน้าเฮาไปเอาตัวหนึงไปไถสวนอยู่พุ่น
อืม โอ้สมัยแต่ก่อนใส่คน
ฟังเสียงปืนทั่วทั่วมันหยังเนาะหั่นนี่ว่า
<laughs> ยิงกันจังหน่อย
เออ เอาควายเข้ามาพอดียามมา
บ๊ายบายจังซี่บ่
เขาว่าเขาเจ้า สหายยิงคู่ตายสามคนสี่คนของเลยแม่นบ่ล่ะเขาอีอยู่ อีอยู่อีเหลี่ยมอีนั่น
อืมโอ
ลูกลุงวินน่ะ
้
เขาอีเหลี่ยมอีอยู่ขึ้น มาขามอยู่ปลายขามพุ่น
อืม
เขายิงคู่ก็ได้ห้องตายไปแม่เพิ่นเสียงเพิ่นอยู่นี่นี่เสียงโกข้างหุ่งนี่
<laughs>
ซุมยายงา
อืม
บัดนี้ลูกผมไปขึ้นมาขามมากิน
อืม
เขาไปยิงพอดี
ยิงคู่
ลูกก็มาตายไปแล้ว
<laughs> ลูกก็บ่ตายบ่แล้ว
เออแม่เขาก็หลายปีเติบแล้วจนเขาใหญ่ได้ผัวได้หยังบ่ล่ะเขาได้จักปีแล้วเจ้า
อืม มีคนไปอยู่บ้านนิคมอืม ละวาน เราเป็นอสอยู่นี่ละ
เออ
แต่ว่าละวาน ละวานเรามาแก้เอาเราอะมาแก้เอาหล่อมาสุกเอา
รอมาสู้เขาอยู่สู้
อืม
ซุ่มตายก็ได้ซุ่ม
สุกมา
บ่ตายผู้หนึ่ง
เออแล้วว่าซั่นล่ะบ่ตายก็มีแล้วว่า พอดีสุกไปฮอดว่างอัน สะพานนั่นแต่ก่อนนี่มันเป็นสะพานไม้แล้วว่า
เออ เออไม่
สุกสุกไปกับพวกปลัดกับพวกนายอำเภอ ยางรถระเบิดแล้วว่าตาย
เออ
ปังเลยทั้งเจ้านายว่ากันรถ
โอ้ย
ผู้สุกว่าไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับยางรถระเบิดยางล้อสุกกัน <laughs> แล้วเว้า
แก้โอ้ยบ่กล้าเอารถใหญ่มาแก้ย่านตะกี้
อืม นั่นล่ะ แล้วว่าได้เฝ้าอยู่หั่นนะเราเฝ้าโอ้เฝ้า
เออ
แล้วว่า แต่ก่อนโรงเรียน โรงเรียนเตี้ยเราอ่ะ
เออเตี้ยแล้วนี่
โรงเรียนเตี้ยหันหน้าไปทางทางนี้แล้วอ่ะ
อืม
แล้วเป็นอสอยู่หั่น
พากันเล่นตัวเจ้าซุมคู่กัน
อืม
ซุมเขามายิง
อืม ครับ เฮ้ยครับอัน เมื่อที่เขาเขาตีฐานแล้วว่าเราก็อยู่
เออเพิ่นไปไสล่ะไปบุญมันหัวนะค่ำมันหัวบ่
จักเพิ่นไปไสล่ะเพิ่นบ่เพิ่น
ยังอยู่ยังแต่ยักเทียมตะปั่น
อืม
ก็บักเงียงเลยบ่ได้ไปสูบชาน้ำอยู่หั่น
อ่า
ออกมาก็บ่ได้จะหายไปเต็มโรงเรียนหนึ่งหั่นนี่
เขาเขายิงไงหั่น
เออเขาก็เล่นออกทางผู้แลทางเฮือน เก่าเฮือนชุมโตเดียวนี่ล่ะเฮือนลุงพันธุ์ชุมนั่น
อืม อืม
ชุมอสตะเป่าตะปั่นห้วย
อืม
แกก็มาพี่แหละเจ้า
อืมบ่บ่ว่า
เขาก็จะเอาเบิดแต่ปืนเพิ่นหลายๆ
นั่นล่ะปืนกับข้าวสารเนาะเขาเอาไปกับกับเขายิงกัน
เออ
เขายิงว่อเขายิงยิงว่อกัน
เออ
อ่อน
ซุมตะคำนี่น้องเคยเฮานี่ เพิ่นว่าอันอสยาวๆอยู่เดิน
อืม
สนามโรงเรียนเพิ่นสิไปซอยนี่นะ
เออ
เอายิงแม่ยิงแม่มันบ่แม่น ตำรวจทหารนี่อ๋อสหายนี่นี่หอบกันแล่นปืนเขาทื่อน้ำก้น โอ้ยใครตัวบ่ถือสายแล่นเพื่อไข่กับปานนั้น
<laughs>
เท่าจันทัด สะเก็ดมันถืออยู่ตัวอยู่วังเฮือนเท่า เตเท่าเฮือนนั่นพ่อใหญ่ศรีธา
อืม
เท่าเฮือนเท่าจันทัดอยู่หั่น
อืม เรือนพ่อใหญ่อัน
ตอนนั้น
อืม
บาดนี้เฮือนซุมลุงพันก็ อัน
แต่ก่อนเรือนเลาอยู่วังปาก
เออ
อยู่วัง
มันเข้าศาสตร์มันบ่สอดใส่ศาสตร์ซื่อๆตัวพันศาสตร์
อืม
อยู่บัดมาพื้ศาสตร์มือใหม่ตกปกโลดลูกปืน
ลูกปืนดิ
อือ พ่อใหญ่แสงก็เฮือนอยู่ทางนั้นแม่นบ่ล่ะตะกี้
อืม
ขี่บ่อนสุดก็แล่นกันใส่เฮือนเอา กระทอดแล้วแกล้งก้น
<laughs>
<laughs> พ่อใหญ่แสงก็ตะกี้โอ้ยเป็นลำบากเลย
<laughs> แต่ลำบากเลยเนี่ย
ก็หุบมาเต็มอยู่เฮือนเฮาไปเด้บัดซุม เขาประกอง ลูกพ่อใหญ่อยู่น่ะ พ่อใหญ่จันทร์ซุมนั้น หอบมาแต่พุ่นก็มานอนพี่จักก็ได้อาทิตย์
ไอ้พวกอสบ่
เออมันใกล้จุดอสอันนี้
โอ้แบบ
มันใกล้จุด
ไทบ้านเออ
ย่าน
ไทบ้านหนีจากฐาน
เออ
หนี หนีวังใกล้ฐาน ไปอยู่หั้น อืม ฮอดอดีตเนาะ
แต่จะเฮาว่ามันสิบ่เย็นบ่ย่างผู้นี้ถึงชาติชาติตะกี้
แต่ว่าคุ
เฮ้ย
คุมื้อเจริญ
ขยาน
คุมื้อเจริญเบิดแล้วเนาะบ้านเมือง
อืม
โอ้ บ้านเราก็ถือว่าเจริญหลายเติบอยู่
บัดนี้ ของเฮาก็ได้เห็นไปตายอยู่นำเขาผู้ใดผู้หนึ่ง
บ่
น้องชายเฮา
น้องชาย ไปตายอยู่ไส
ผู้พู้นแหละเว้ย
บ่
บ่เห็นศพเป็นซากเท่าเดี๋ยวนี้แหละ
อืม
เขาไปฝังเสียแหละ ทั้งพุ่นทั้งบ้านโน้นของเขาจานเขียวพุ่น
น้องชาย อืม
เขาเข้าไปเบิดเดะตะกี้
อืม
หมอไหวแม่นบ่ล่ะ
อืม
หมอไส้น้องเฮานี่ก็บักบุง
อืม
บักเบยบักคำบอกคำเบงบักอิหยังเบิดชีพอยู่มีมีแต่เฮาผู้เดียวบ่ได้เข้าสหายนำหมู่
เจ้าคือบ่ขอเอาเงินแหน่
คันเฮ็ดกันโอ้เฮาย่ำบ่ได้เขาว่าน้องสายเขาก็มาชวนอยู่บ่เฮ็ดเอาเงินบ่
อ๋อเออ
เขาก็ชวนอยู่หักย้านบ่ได้
อืม
มันก็จักเท่าใดปีมันจังได้เนาะ
น้อง อืม น้องที่เป็นสหาย
ก็ได้เขาก็ได้ผู้ละแสนสองแสนไปแล้วทีแรก
อืม น้องชาย น้องชายไปเป็นสหายอยู่ในป่า แต่ว่าคุมื้อนี้ก็
ที่คู่มือเขาว่า
แต่ว่า สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ พาพี่น้องมาพี่แล้วครับข้างบ้านนาบอนขมวงพี่ครับกาฬสินธุ์ มาเลาะเบิ่ง ที่ผมพามาเบิ่งนั่นคือหม้อคู่ตายนี่ครับนี่ครับ บุคลากรของชาติเคยมาสละ ชีพเพื่อชาติ ฝ่ายตรงข้าม ผู้ลงผิดเคย ซุ่มเพิ่นซุ่มโจมตีเพิ่นตายเพิ่นเสียชีวิตอยู่นี่นะครับพี่น้องขออนุญาตขอ นี่ อ๋อขออนุญาตเด้อ ครูบาอาจารย์เลย ลูกเต่าขอถ่าย เพื่อว่าสดุดี การเสียชีวิต นี่ครับพี่น้อง จะเลื่อนเบิดละครับนี่ ป้ายครับ ยินดีต้อนรับสู่ตำบลดินจีเห็นว่า ตำบลนาบอนดินจีครับ ครับคูเมืองก็เป็นอนุสรณ์สถาน เป็นแหล่งท่องเที่ยวพี่น้อง ที่เพิ่นบ่ทันมาพัฒนาอีกจักหน่อย จักหน่อยเพิ่นสิมาพัฒนาครับช่วงนี้ก็ยังหกยังเหืออยู่ครับนี่ นี่ครับพี่น้อง มาท่องเที่ยว ทั้งตำบลนาบอนทั้งตำบลดินจีครับเขตติดต่อระหว่างตำบลนาบอนกับตำบลดินจีครับ บ้านคนไทยคนก็มาอยู่มานี่แปลนไปเบิดละครับนี่ ภูเขาอันนี้ ปูนครับภูปูน ตัวนี้ภูปง นี่ครับสายผู้ อนุสรณ์สถานผู้เสียสละ ครูบาอาจารย์เพิ่นมา เสียสละเพื่อชาติเฮาอยู่ว่างนี่แหละครับถือซุ่มโจมตี ขอคอข้อนะพี่น้อง แต่ว่าครูเมืองก็ กลับมาเป็นผู้ ร่วมพัฒร่วมพัฒนาชาติไทยเบิดละครับ นี่ครับ